สวัสดีทุกทุกท่านกลับมาเจอกันกับเนิร์ดด้าและวันนี้เนิร์ด React Reaction ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆ เด็ดๆ แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าหลักๆ ก็จะอยู่ในกระแสแหละ mainstream อย่างนี้บล็อกบัสเตอร์อย่างนี้นะฮะ หนังฟอร์มใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้ววันนี้ครับก็เป็นอีกครั้งภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่นะฮะเรียกได้ว่าเรื่องยิ่งใหญ่ส่งท้ายปีนี้เลยนะครับผลงานการกำกับของผู้กำกับ King of the World ต้องเรียกว่าอดีตวะเรียกอดีตแล้วกัน Ex King of the World James Cameron กับภาพยนตร์ที่เราจะมา reaction ก็จะเป็นตัวอย่างใหม่ล่าสุดภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ความจริงผมเคยทำ reaction ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนั้นก็คือเป็น trailer ตัวแรกนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น trailer ตัวที่ 2 ของ Avatar The Way of Water แหมทำไมต้อง accent ชัดขนาดไหนแล้ว Way of Water <laughs> ก็เป็นภาพยนตร์ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะเฝ้ารอคอยนะครับ จากการที่เรียกได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะฮะ คือมีแผนจะทำแน่ ๆ แหละ แต่โอกาสที่จะได้ทำมันก็ติดนู่นนี่นั่นมาเรื่อยๆนะครับ มาจนกระทั่งใช้เวลาถึงราวๆ13 ปีนะ ถ้าเกิดผมจำเลขไม่พลาดนะ 13 ปีเลยทีเดียวเชียวที่เราถึงได้ดูภาคที่ 2 ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้น่าจะเป็น trailer ที่บ่งบอกในแง่ของ storytelling มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูและ react กันว่าตัวอย่างตัวเนี้ยมันบอกอะไรเราบ้าง และคิดว่าเราน่าจะสามารถเก็บความ excitement หรือตื่นเต้น ไปใช้กับอะไรได้บ้างในภาพยนตร์ตัวเต็มๆ เดี๋ยวมา react กันดีกว่าว่าความรู้สึกของผมที่มีต่อภาพยนตร์ตัวอย่างตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ไป เปิดมาก็รุ่นลูกเลยทีเดียวเชียว ลูกของซาลี่กับเนเทลี่นะฮะ อุ้มท้องโยเลยอ่ะ
Dad, I know you think I'm crazy.
The land is big rocks.
But I feel her. I hear her heartbeat. She's so close.
So what does her heartbeat sound like?
อ๋อเสียงหัวใจใต้น้ำเหรอ
Mighty.
โอ้ย กราฟิกอลังเนาะ
We cannot let you bring your war here.
Outcast. That's all they see.
ยังมีประเด็นกันอยู่ใช่ไหมกับซาลี่นะฮะ
The way of water connects all things. Before your birth and after your death.
This is our home!
I need you
เนเทอรี่ยังเคะ
with me.
เหมือนเดิมนะ
And I need you to be strong.
โอ้วานยักษ์ก็มาเว้ย
Strong heart.
ก็เป็นตัวอย่างที่ผมมีความรู้สึกก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งนี่ที่หนึ่งคือก้ำกึ่งว่ามันกักแน่ๆดูทรงแล้วกักแน่ๆเพราะเหมือนกับมันไม่ได้เล่าในเชิงของ storytelling แบบชัดไปกว่าตอนที่ดูตัวอย่างตัวแรกสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับส่วนอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือมันเหมือนกับมันจะได้เห็นมิติในเชิงของเรื่องราวที่เป็นในแง่ของ Family มากขึ้นแล้วซึ่งอันเนี้ยพอเราทราบมาว่าหลักๆคือการที่เขาจะมาเล่าเรื่องภาคต่อเนี่ยคือเขามีแผนที่อยากจะทำการสืบของครอบครัวของเจคซัลลี่นะครับแล้วก็ตัวของเนทิลี่นะครับซึ่งก็เราพอจะ get แล้วล่ะว่ามันเป็นเรื่องของการที่ตัวละครเจคก็คงต้องมาถ่ายทอดองค์ประกอบอะไรต่างๆที่เขาได้เรียนรู้มาทั้งในฐานะของการเป็นมนุษย์คนหนึ่งเมื่อก่อนหน้านี้แล้วก็ในฐานะของคนที่เป็นนาวีคืออยู่ในสังคมนาวีอยู่ใน community นี้จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจของคนในก๊วนแหละนะครับอันนี้ผมก็ต้องพูดนิดนึงว่าเท่าที่ผมดูจากตัวอย่างเนี้ยเหมือนผมจะยังไม่เห็นตัวละครที่เขามีการเผยโฉมแรกมาแล้วเป็นภาพนิ่งนะฮะตัวละครของสตีเฟนแลงเป็นเหมือนกับร่างใหม่ที่เหมือนกับว่าเขาก็มีอวตารไปเป็นนาวีด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมถึงอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีตัวละครของซิกอร์นีย์วีเวอร์หรือยังซึ่งอันเนี้ยผมก็ได้รับทราบมาแล้วว่าซิกอร์นีย์วีเวอร์เนี่ยเขากลับมารอบนี้เขาไม่ได้กลับมาสมบัติด็อกเตอร์ที่เล่นในภาคแรกนะคือเขากลับมาเป็นเหมือนกับอวตาร <laughs> พูดง่ายเหมือนกับไปดึงชุดข้อมูลของมนุษย์ที่เป็นด็อกเตอร์คนนั้นนะครับแล้วก็กลายมาเป็นตัวละครที่ชื่อว่าคิลลี่นะครับซึ่งอันนี้คือตัวละครซิกอร์นีย์วีเวอร์เนี่ยนางอ่ะจะต้องลดวัยในการมาเล่นเป็นตัวละครวัยรุ่นซึ่งอันนี้ถ้าเกิดผมตีความแบบน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงซีนที่เหมือนกับเจคคุยกับลูกสาวคนหนึ่งของเขาอันนี้มีความเป็นไปได้ใช้คำว่ามีความเป็นไปได้ว่านั่นจะเป็นตัวละครของซิกอร์นีย์วีเวอร์นั่นแหละนะครับแล้วก็ยังมีตัวละครของเคทวินสเลตนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังเหมือนจะยังไม่เผยโฉมนะอันนี้ผมพูดไว้ก่อนว่าผมอาจจะยังด้วยความที่ตัวอย่างมันมาแบบมันไม่ได้ยาวมากและขณะเดียวกันมัน ไม่ได้เผยอะไรที่มันแบบเป็นหลักสำคัญอย่างที่ผมบอกไป ก็ค่อนข้างจะรู้สึก fail เบาๆแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน แต่ก็คิดว่ามองในแง่หนึ่งก็เหลือเวลาอีกแค่ประมาณราวๆเดือนนิดๆแล้วที่หนังจะเข้าฉายในโรงนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอย่างที่ 3 ตามออกมาหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเรามองว่าเอาแค่ให้เห็นองค์ประกอบบางอย่างก่อนละกัน ให้รู้ว่าโอเคหลักๆ คือภาค2เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับครอบครัวโดยเฉพาะมีการลุกรานของมนุษย์ในอีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็การต่อสู้นะฮะรมรันฟันแทงกันอีกรอบหนึ่งแต่คราวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมหาสมุทรก็จะได้เห็นสัตว์ใหญ่ <laughs> อย่างปลาวาฬนะครับปลาวาฬเวอร์ชันนาวีอะไรอย่างนี้นะฮะหลักๆผมว่ามันก็จะเป็น reference ที่มันก็มาจากสัตว์จริงๆแหละนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้อันนี้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วเขาก็อิงจากสิ่งที่มีอยู่นะครับแล้วก็เอามาปรับเล็กปรับน้อยแล้วก็ทำให้มันดูมีจินตนาการฟุ้งๆนิดนึงแล้วก็ทำให้เป็นดูตัวละครแบบน่ารักน่าสะสม เอ๊ะยังไงวะทำไมจะมีคนซื้อของเล่นเหรอ <laughs> ก็โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับกับความรู้สึกที่มีต่อตัวอย่าง Avatar The Way of Water ที่ไม่เผยไตอะไรมากนะครับก็ถือว่าได้ดูโดยคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับองค์ประกอบที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอไปดูภาพยนตร์จริงๆเต็มๆธันวาคมก็คิดเห็นเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วถ้าเกิดใครรู้สึกยังไงกับคลิปนี้ชอบไหมไม่ชอบอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์หนึ่งแล้วกันกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆนะครับเพื่อให้มีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆที่จะมีตามออกมานะครับกับ NerddoTube วันนี้ดาด้าประมาณนี้ก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ